ขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ขั้นแรกทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ใบรับประกัน หรือข้างกล่องผลิตภัณฑ์ ระบบจะพาเข้าไปสู่หน้าเพิ่มเพื่อนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ทำการเพิ่มเพื่อนผ่านแอปพลิเคชัน LINE และเข้าสู่ห้องแชท กดที่สมัครสมาชิก กดอนุญาต ระบบจะพาเข้าสู่หน้าโฮมเพจของ Pumpkin Family สำหรับลูกค้าใหม่ให้กดที่เข้าสู่ระบบ หากเป็นลูกค้าเดิมให้ข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบ ระบบจะมี pop-up เด้งให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ และกดส่งเพื่อรับรหัส โอ ที พี หลังจากได้รับรหัส โอ ที พี ให้ทำการกรอกรหัส โอ ที พี ให้ถูกต้อง และกดถัดไป เลือกประเภทสมาชิก และกดถัดไป กรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล เพศ วันเกิด ให้ถูกต้องครบถ้วน และกดถัดไป เลือกจังหวัด และกดถัดไป สำหรับรหัสพนักงานขาย หากไม่ทราบ กดถัดไปได้เลยครับ กดยอมรับ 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 ลงทะเบียน Pumpkin Family เสร็จสิ้น หลังจากนั้นเปิดแอปกล้องถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปใบรับประกันคู่กับใบเสร็จ หากเป็นการสั่งซื้อออนไลน์ ให้ถ่ายคู่กับใบปะหน้า จากนั้นให้กดไปที่ลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ ทำการอัปโหลดรูปใบรับประกันคู่กับใบเสร็จ กรอกรหัสสินค้า กรอก Serial Number จากใบรับประกัน และกดตรวจสอบ ระบบจะปรากฏชื่อและรูปสินค้าขึ้นมา กรอกช่องทางการสั่งซื้อ ร้านที่สั่งซื้อ วันที่สั่งซื้อ หากไม่มีรหัสพนักงานขาย ให้กดยืนยันได้เลยครับ ลงทะเบียนรับประกันเสร็จสิ้น รอการอนุมัติจากทางแอดมิน หลังจากได้รับการอนุมัติแล้ว สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เครื่องมือของฉัน จะพบกับเครื่องมือที่ทำการลงทะเบียนรับประกันไว้ และจะปรากฏระยะเวลาการรับประกัน เมื่อกดเข้าไปจะพบกับรายละเอียดของการรับประกัน เป็นอันเสร็จสิ้นของการลงทะเบียนรับประกันครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ